สวัสดีครับ มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ Yamaha RXZ นะฮะ หนึ่งสามห้า ครับผม เครื่อง ห้าสิบห้า จี นะครับ ห้าสิบห้า จี เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะครับ รถเดิมๆน่าใช้นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ นะครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะฮะ โทรมาเลยนะครับ พูดคุยสอบถามต่อรองราคากันได้ครับ เน้นโทรนะครับ สะดวกที่สุดนะฮะ มีรายละเอียดพูดคุยกัน เน้นโทรนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถน่าใช้มากครับ ราคาจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ